เห็นนั่นไหม ตรงสุดตรอกของเถื่อนนู่น
คงเป็นแนวรบรอบสอง
หรือไม่ก็เป็นพวกแขกมุงนั่นแหละ
หัวหน้า หรือว่าเฮียเปลืองใช่ย่อยคืนนี้แต่เรานัดแนวร่วมมาหรือเปล่าเนี่ย ข้างนอกเนี่ยวิ่งกันยั้วเยี้ยเลย มันจะเข้าตีอีกรอบ
เดฟดูแดนผีดิบไว้ออสมาดิ
แผงกำบังแผงกำบัง
หัวหน้าบอกโดรนให้เตรียมจรวดเฮลไฟร์ไว้เลย
แจ้งให้ทราบ โดรนสอดแนมแจ้งว่ามีทั้งคนและรถรวมตัว ในลานจอดทางตะวันตก
ถูกหัวหน้าผมเพิ่งแจ้งไปทางวอสองนาทีที่แล้วไง ฝากบอกพวกโดรนทีว่าไร้ประโยชน์มากเลย
เก่งให้จริงเถอะ
เร็ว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 ส่ง
สามสิบนายกำลังเคลื่อนมา เฮ้ย ปืนดังไหมนะ
กระหึ่มเลยล่ะ
ลืมมาที่อุดหูมา
คุมเชิงแต่ละด้านของตัวเองไว้ให้ดีอย่าให้แนวไหนแตก
นายพร้อมไหมที่
ลุยกันเลย
ระวังลูกไม้ใหม่ๆ
ออส ผ้าอนามัยเหรอนะ
ทิกดูตรงแนวสน
รถอะไร
มันจะเล่นบ้าอะไรของมันวะนะ
หรือว่ามันรู้ว่าเรามี night vision
ที อาร์ เอส ทุกคนอย่าเพิ่งยิง สามสิบหลา
ไม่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 จะทำอะไรอย่าโยนเชียวบอลแล้ว
หมอบลงหาที่กำบัง ไงนะ ดังอีก
หยุดหยุดยิงก่อน
สิบเจ็ดกุมภาบอกนายยิงใส่เขา
ก็ใครไม่รู้มันยิงเข้ามาก่อนนี่วะ ทำให้หมาบ้านี่มันยังยิงไม่หยุดเลย
บอกให้มันหยุดยิงก่อนสิแล้วเราจะหยุดยิงต่อ
งั้นถ้ามันยิงมาก็ยิงกลับแม่งไปเลย
ก็ยิงอยู่นี่ไงเราตั้งสามสิบคนยิงแล้วเนี่ยสิบเจ็ดกุมภาแปะมึงเนี่ย
พลิกแนวต้นไม้
มันเจาะเข้ามาทางแดนผีดิบไป
ย้ายที่
ต่างชั้นบน
เจ้านาย มันขนของหนักลงมาจากรถบัสยิงรถบัส แบบนี้เดี๋ยวพวกเรา
ยกนี้อย่าหวังจะรอด